มันมีมีจุดไหนที่เรียกว่าเป็นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตไหมครับ
ตอนนั้นมันประสบความสำเร็จไงแล้วก็แบบเฮ้ยเราอยากทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเราจะอินดี้เราจะอีโก้ผมก็ไปอินดี้เลยหกปี
ครับ
เรียบร้อยครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลากดินแต่ว่า
<laughs> ไม่เคยโดน
ไม่เคยโดนแต่ว่ามันก็สำเร็จนะแต่มันก็เหนื่อยพี่
อ่า
จากนั้นพอหกปีปั๊บก็มีรุ่นน้องมาชวนให้มาที่โมโน ก็มาที่โมโนแล้วก็ยาวจนมาถึงปัจจุบันพอมาอยู่ที่โมโนสักประมาณสักหกปีมั้งครับแล้วก็มีจุดเปลี่ยนว่า
อือหือ
ทางผู้ใหญ่ก็ เชิญชวนแนะนำให้ลองมาดูเบื้องหลังมาบริหารดูซิเป็นยังไงบ้างอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนรอบหนึ่งละ ก็เข้ามาทำอยู่ข้างหลังพออยู่ข้างหลังเยอะจัดๆไปห้าหกปีก็แบบโอ้ยคิดถึงจังเลยข้างหน้า
ครับ
<laughs> ฉันก็อยากร้องเพลงบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปุ๊บเปลี่ยนมาข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
<laughs> อ่าฮะ ครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรียกว่าเป็นเป็นความสนุกของชีวิต
ครับ ถูกต้องครับชีวิตต้องเรียนรู้ครับ
จุด ที่ต้องเรียนรู้นะฮะช่วงที่ที่ยังไม่ได้เป็นแบบเป็นเป็นศิลปินจริงๆไม่ได้อยู่ในค่ายจริงๆมันมีมีจุดเปลี่ยนที่ที่มันคิดว่ามันมันสำคัญกับเราไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมเล่นดนตรีเลยดีกว่าพี่ตอนแรกเนี่ยผมก็ประกวดดนตรีกับเพื่อนๆที่กรุงเทพคริสเตียนผมเป็นนักร้องอย่างเดียวเล่นดนตรีไม่เป็นสักอย่างเลยพี่
ครับ อ่าฮะ
ร้องเสร็จชนะเลื่อนชั้นขึ้นเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
สักพักต่างคนมันต่างโตอ่ะมันก็จะมีแนวของตัวเองที่มันไม่อยากเล่นเหมือนเราเราก็อยากร้องของเราเนี่ยอยากเล่นแบบนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนข้อใหญ่เลยว่าทำไมต้องหัดเล่นกีตาร์เองมันอยู่เป็นวงอะครับมันก็เฉกเช่นเดียวกับวงถ้าวงหนึ่งโตขึ้นมาประสบความสำเร็จแล้วมันไม่เหมือนกันอ่ะเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงฉะนั้นก็ต้องยืนให้ได้ตัวคนเดียวให้ได้ก่อน
มีคนสอนหรือว่าฝึกเองเลยฮะ
ฝึกเองครับพี่
คิดว่าการ ที่จะเรียนรู้หรือว่าฝึกดนตรีในสมัยก่อนกับสมัยนี้มันมันต่างกันยังไง
ผมว่าต่างกันเยอะมากนะครับเพราะว่าสื่อมันไม่เหมือนกันสมัยนี้ผมว่าง่ายกว่าเยอะแล้วก็มันมีทริคมีทุกอย่างมันลง YouTube หมด
อือหือ
อือฮึสมัยก่อนก็ได้อีกแบบหนึ่งสมัยก่อนก็เป็นการฝึกจริงๆ
ครับ ฝึกจริงๆอ่า
ต้องฝึกจริงๆแล้วก็ต้องแม่นจริงๆฝึกแกะจริงๆจากคาเซ็ตจริงๆอืม
อือหือมันแปลว่าสมัยนี้จะจะเก่งกว่าไหมเก่งง่ายกว่าไหมหรือว่าสมัยก่อนที่ต้องแกะเองอันนั้นจะจะเก่งเก่งกว่ากัน
เอ่อ ผมว่าหูอาจจะไม่เท่ากัน
อืม
อ่าเพราะว่าถ้าถ้าเราฝึกจากแกะเองสมัยก่อนมันก็ต้องใช้หูเยอะสมัยนี้มันสื่อมันเยอะเราอาจจะใช้ดูเยอะมากกว่าฟัง
ครับ I see
แต่ว่าก็ไม่ไม่ใช่สำหรับทุกคนสำหรับบางคนก็อาจจะเก่งทั้งสองข้างก็มีครับ
อ่ามันก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
มี ศิลปินที่เรียกว่าเป็นไอดอลไหมครับ
มีครับพี่ถ้าเป็นคนไทยก็เป็นพี่โอทีเชียเดชพี่จักรชวิน
ครับ
นะฮะพี่ศักดาเพชรศรีมาผมชอบอยู่สามคนถ้าเป็นสากลผมชอบ
ครับผม
Axl Rose ครับ
แอคโซโรสโอเคร็อกเลยโอ้โห
<laughs> ร็อกเลยครับแรงบันดาลใจทำให้ผมไว้ผมยาวนะคือ Axl Rose
อ่าถึงทุกวันนี้เลยเขายังผมยาวอยู่ไหม
ใช่พี่ เขายังเขาตัดสั้นแล้ว
เขาตัดสั้นแล้วอ้าวสำหรับเพลงใหม่ครับ
เขาตัดสั้นแล้ว ครับ
เกลียดความบังเอิญ
ครับผม
ใช้เวลาทำนานแค่ไหนฮะ
โอ้เพลงนี้ใช้เวลาทำนานมากพี่เพราะว่าเรียบเรียงใหม่หลายรอบมากแล้วก็ส่งไปไป mix ที่อเมริกาครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทำไมต้อง mix ที่นั่นนะฮะ
ผมอยากลองของใหม่ครับอยากรู้ว่าการ mix ของของระดับมืออาชีพที่เขาเป็นระดับโลกเนี่ย
อือหือ
มันต่างกับคนไทยยังไงแล้วก็ search ไป
อืม
search มาแล้วก็มีโปรดิวเซอร์พี่วงพี่พี่ อี ที ซี แนะนำว่าลองปรึกษาคุณบอนไซคือโปรมากครับ
แล้วเขาเขารู้รู้จักเขาเคยทำงานด้วยกันไหมฮะ
เขาเคยทำงานด้วยกันแล้วผมก็ กับทีมก็อีเมลไปหาแกแล้วก็แบบอะไรยังไงเท่าไหร่ส่งไหมใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะส่งกลับไปกลับมา
แล้วฮะ
ครับ
คุยคุยกันยากนิดนึงข้ามประเทศอะไรใช่ไหม
ยากนิดนึงข้ามประเทศครับแล้วก็ส่งไฟล์กลับไปกลับมาเพราะว่าเวลาเป็นฝรั่ง mix เนี่ยเขาเขาจะมองภาพเพลงไทยอีกแบบหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่เวลาเราฟังเราก็จะฟังเอ๊ะมันน่าจะวาง position sound แบบนี้แต่ว่าเขาวางเขาจะวางอีกแบบเออมันก็มันก็แปลก
อ่า I see
ดี
เกลียดทุกเรื่องราวเพราะเรื่องของเราไม่เคยมีอยู่จริง
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ